อีกเรื่องคนก็โยงเพราะว่ามันมีเพจหนึ่งออกมาแฉว่า
เออ เออ ค่ะ
นักร้องสาวเสียงด
อืมี ค่ะ
ถังแตกไถเงินแฟนคลับไถของแฟนคลับอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
หลายคนก็โยงมาเป็นที่เรา
อ๋ อ
มีชื่อพี่ฝนติดอยู่ด้วยพี่ฝนอยากจะชี้แจงเรื่องนี้ยังไง
อะไรอย่างเงี้ย ติดอยู่ในโผ
ก็เห็นบอกว่าชื่ออยู่บนฟ้า
บ้าง
อ่า
เออ
แต่ว่าพี่ฝนไม่ได้อยู่บนฟ้านะพี่ฝนตกลงมาข้างล่างแล้วเออลง
ตกแล้ว
เออ
คือไม่เป็นไรแล้วแต่จะโยงไปแต่ว่าพี่ฝนบอกเลยว่าพี่ฝนไม่เคยไลฟ์ขายของเลยเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะตกไปเนาะ
ค่ะ แสดงว่าพี่ฝนรู้
อืม
เออ
ข่าวนี้มาเห็นมาแล้ว
รู้ เห็นมาแล้ว
ตอนเห็นรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่รู้
ที่มีคนเข้ามาเม้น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 
ก็ไม่รู้สึกยังไงเพราะมันไม่ใช่เราเราก็ไม่รู้ว่าจะตื่นเต้นไปทำไมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อย่างข่าวนี้ตัวของพี่ฝนเห็นเองหรือว่ามีแฟนคลับส่งมาให้ครับพี่
เออว่าไถของแฟนคลับไถเงินแฟนคลับอะไรอย่าง
อืม
ใช่ๆๆแฟนคลับส่งมาให้อะไรเงี้ยแต่
เงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยแม่ไม่เคยไลฟ์ขายของคือแม่ไม่เคยขายของอะไรประมาณเนี้ยอา
อืม ตัวของแฟนคลับเอง save ความรู้สึกของพี่ฝนยังไงหลังจากตกเป็นข่าวครับพี่
อืมจริงๆเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่เชิงว่าเข้าไปต่อว่าให้เราหรือว่าไป save เราอะไรยังไงเพราะว่าเขารู้ว่ามันไม่ใช่เราไง
อืม
มันก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะเดือดร้อนไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าก็แค่ขำๆกันอะไรประมาณเนี้ย
มีคนโกรธแทนไหมครับพี่ฝน
โกรธแทนเหรอ
มีคนโกรธแทนพี่ฝนไหม
แบบแฟนคลับเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ
ก็อาจจะมีบ้างแบบแค่แบบว่าฉุนๆว่าทำไมเอาเราไปโยงด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่เราก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่ใช่เราอะเราก็ไม่รู้จะโกรธไปทำไมอะไรประมาณเนี้ย
อืม ตัวของพี่ฝนเองจัดการกับความรู้สึกยังไงบ้างหลังจากพอมันเป็นข่าวค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่แล้วพี่เนาะ
คนมันโจมตีแบบ
รุนแรงเหรอ
เออ
หมายความว่าคอมเมนต์มันโจมตีมัน
มัน
เออ
ทำให้คนเข้าใจผิด
พาดพิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราคิดว่าเราทำอะไรอยู่เรารู้ดีแล้วก็ถ้าสื่อ social เนี่ยถ้าเรายังเล่นสื่อ social อยู่เขาก็จะเห็นว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้ซึ่งพี่ฝนก็มีงานอยู่อย่างต่อเนื่อง
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าหนังหรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็มีงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็เราก็มั่นใจว่าอุ๊ยเราไม่เคยไลฟ์ขายของเราไม่เคยไลฟ์ขอเงินแฟนเพลงเราไม่เคยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ตัวของพี่ฝนเองเสพคอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามาไหมคะ
โซเชียลอะค่ะ
อ่านนะคะอ่านแต่ว่าเราก็พิจารณาว่าอันนี้มันใช่หรือเปล่าถ้ามันไม่ใช่เราก็อย่าไปโกรธอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันใช่เราก็อย่าไปโกรธเพราะมันใช่สรุปแล้วก็คือไม่ต้องโกรธเพราะ
อืม อืม อ๋อ
มี
ว่า
ก็คือปล่อยผ่าน
ปล่อยผ่านค่ะเราไม่อยากเสพเอาอะไรที่มันมาบั่นทอนจิตใจเราเราอยากจะให้เราแบบว่าคือเราทำงานแต่ละวันเราก็เจอปัญหานู่นนี่นั่นเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
ค่ะ
อืม
ไม่อยากจะเอาปัญหาตรงเนี้ยซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาอะก็คือมันเป็นอะไรที่มันเหมือนเป็นมากวนใจมากกว่าแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากจะไป
อย่างก่อนหน้านี้ตัวพี่ฝนเองไม่มีโอกาสได้ออกมาชี้แจงอย่างเงี้ยคน
โฟกัส
หลายคน
ก็เข้าใจผิดเออ
ยังเข้าใจผิดอยู่อะค่ะ
อา
มันพี่ฝนมากระทบอะไรกับตัวพี่ฝนไหมฮะ
ก็ถือ
ไม่กระทบนะคะเพราะว่าอย่างเราก็ยังทำงานเหมือนเดิมเราก็ยังแบบว่าเราก็ยัง
อืม อืม
happy กับชีวิตเราก็ยังมีความสุขเหมือนเดิมแล้วก็ถ้าอย่างงั้นก็ถือโอกาส
ชี้แจง
บอกชี้แจงตรงนี้เลยนะคะว่าพี่ฝนไม่เคยไลฟ์ขายของแบบ
ชี้แจงเลยเออ
อ่า ซื้อนะคะซื้อนะคะไม่มีเงินซื้อข้าวกินนะซื้อช่วยเหลือหน่อยไม่เคยเลยแต่ถ้าแบบว่าจะไลฟ์ขายก็คือจะขายแบบสินค้าที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ที่เขาให้เราไลฟ์แล้วก็แบบเรามีสินค้ามานู่นนี่นั่นก็คือเป็นไลฟ์ปกติแต่ไม่เคยที่จะแบบว่า ไม่มีเงินขอเงินอะไรอย่างเงี้ยไ
ไม่เคยไปขอเงิน
อืม
ม่เคยอันนี้พูดแบบ
ใคร
ขอชี้แจงเลยว่าไม่เคยขอเงินใครเพราะฉะนั้น
อย่าง อืม
ข้อนี้ตกไปเนาะ
อย่างศิลปินดาราคนอื่นเรื่องของคอมเมนต์ต่างๆถ้ามันรุนแรงเขาจะจัดการด้วยการที่แบบว่าเก็บหลักฐานไป
อาจจะ
หลัก
ฟ้อง
ใช้
ฐานไป
นู่นนี่นั่นอย่าง
กฎหมาย
ฟ้อง
เงี้ยค่ะ
มาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ตัวของพี่ฝนเองมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ ถ้าสำหรับบางคนที่เขาอาจจะแบบเหมือนกระทบกับงานแล้วก็ทำให้เขาอาจจะเสียโอกาสในเรื่องงานหรือว่าอะไรหลายๆอย่างค่ะเขาอาจจะเสียผลประโยชน์เขาอาจจะฟ้องพี่ฝนว่าก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล
ค่ะ แล้วพี่ฝน
ของแต่ละคน
ตัวของพี่ฝนเอง
แต่
เล็งไว้ไหมคะ
คิดจะดำเนินการไหมคะ
เพราะว่ามันไม่จริงเราก็ไม่รู้จะฟ้องอะไรแล้วก็เราก็ยังทำงานอยู่ปกติแล้วก็ ในเรื่องงานต่างๆเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็เห็นการทำงานของเราแล้วเขาก็ คือไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาหรือว่ามันเป็นอุปสรรคอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าถ้ามันมีอะไรที่มันแบบ คือในความรู้สึกเรามันยังไม่มีอะไรรุนแรงนะในความรู้สึกเรานะ
ค่ะ
มันก็ยังไม่กระทบกับงานแต่ถ้ามันรุนแรงหรือว่ากระทบกับงานหรือว่าต้องเราสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
เพราะคำคอมเมนต์นี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
อืมสุดท้ายพี่ฝนอยากจะขอบคุณอะไรแฟนคลับที่ช่วยปกป้องและ
ซัปพอร์ต
ซัพพอร์ตช่วยกันปกป้องพี่ฝน
support พี่ในเรื่องนี้อืม
ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะที่รักพี่ฝนแล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจพี่ฝนนะคะแล้วก็ติดตามและให้กำลังใจพี่ฝนมาโดยตลอดนะคะก็ขอขอบคุณแล้วก็พี่ฝนสัญญาว่าพี่ฝนจะทำผลงานที่ดีๆออกมาแล้วก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะจะไม่ให้แฟนเพลงหรือแฟนคลับเนี่ยผิดหวังในตัวพี่ฝนอย่างแน่นอนค่ะ
สวยงาม